สวัสดีและยินดีต้อนรับสู่แผนล่าอาชญากรโคตรเดือด Prison Break ความเดิมตอนที่แล้วมันเริ่มมาจากการสวนกลับของไมเคิล เขาต้องเคลียร์กับมาหนให้รู้เรื่อง แต่เจ้าตัวดันดื้อกว่าที่คิด ยกแรกไมเคิลชนะไปได้ แต่ศึกระหว่างสองคนนี้มันเพิ่งเริ่มต้น ดารินคอนก็พา LJ ออกมาได้ก็จริง แต่ไม่นานพวกเขาก็โดนจับ คนที่โผล่มาช่วยก็คุณพ่อคนเดิม และในตอนนี้เราจะได้รู้แผนการทั้งหมดของคุณพ่อ วันนี้หมีสรุปให้นะ มีโปรเด็ดมาแนะนำ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ราคาเบาๆ 129 บาทต่อเดือน จากปกติ 419 บาท มีหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลาประวัติการดูไม่หาย วิธีสมัครก็โคตรง่าย แอดมินดูแลตลอดการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ไม่ต้องหาเพื่อนมาหารเพิ่ม แค่มี ID Line อย่างเดียวพอสำหรับคนที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาจอยกับพวกเราได้ บอกว่ามาจากช่องหมีสรุปให้นะลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่างหรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater เปิดเรื่องด้วยการหนีตายของทีแบ็กตอนนี้เขาก็ยังติดอยู่กับฮีเตอร์ ดิ้นยังไงก็ดิ้นไม่หลุด ตำรวจก็มาเคาะประตูบ้านแล้วด้วยรีบจังเลย เมื่อไม่เหลือหนทางทีแบ็กก็ต้องทำใจบอกลามือซ้ายที่รัก พอพี่ๆตำรวจเข้ามาก็ไม่เจอทีแบ็กรวมถึงมือนั้นด้วย สลับมาที่นิวเม็กซิโก ถึงไนโตรกลีเซอรีนของไมเคิลจะถูกยึดไปแล้ว แต่เขาต้องเดินหน้าต่อ ไมเคิลมาที่ร้านอุปกรณ์ตกปลา ขอซื้อน้ำมันลอกม้วนสายเบ็ด หน้าตาของมันค่อนข้างคล้ายกับไนโตรกลีเซอรีนจัดเลยเพราะงั้นใช้ได้ อีกอย่างที่จำเป็นคืออุปกรณ์ GPS ที่มีระบบหาพิกัด ทั้งหมดนี่ราคา 96 ดอลลาร์ 23 เซนต์พอลองเอาเงินออกมานับดูปรากฏว่ามันไม่พอนี่สิ ก็เลยได้แค่น้ำมันไป จังหวะที่ลุงแกคิดเงินเสร็จก็จะไปดูลูกค้าคนอื่นต่อ พอทางสะดวกไมเคิลก็ได้โอกาส เมื่อเงินไม่พอก็ขโมยไปเลยแล้วกัน มันควรจะจบด้วยดีครับ แต่ลุงเจ้าของร้านแกหันมาเห็น วิ่งตามมาแย่งคืนอย่างไว โดยความที่มันจำเป็นจัดไมเคิลเลยต้องออกแรงสักหน่อยผลักลุงแกจนล้มลงไป เหตุการณ์นี้แหละมันทำให้ไมเคิลเริ่มจดจำเรื่องราวได้ ยิ่งอยู่กับพวกหัวรุนแรงมันก็ยิ่งทำให้ไมเคิลซึมซับ ค่อยๆเปลี่ยนเขาไปทีละนิด เมื่อตระหนักได้เขาก็เริ่มรู้สึกตัว เขาเหยียบย่ำผู้คนมากมายจนกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ ทั้งความเชื่อใจ ความภักดีและความรัก ไกลๆจุดที่ไมเคิลอยู่มันมีโบสถ์อยู่ด้วยครับ คงจะช่วยให้เขาได้ระบายออกมาบ้างไม่มากก็น้อย ส่วนนี้จะเป็นประเด็นของบริษัท คนที่รับหน้าที่อธิบายได้ดีสุดคงหนีไม่พ้นคุณพ่อ อย่างที่เรารู้กันบริษัทมีส่วนเกี่ยวข้องกับรัฐบาลในด้านผลประโยชน์ ทั้งงบประมาณซื้อการเลือกตั้งสู้รบสงคราม ผู้คนตายบริษัทจะได้กำไร คุณพ่อกำลังหยุดยั้งมัน แต่ก่อนอื่นต้องมาทำความรู้จักหน่วยงานความมั่นคงก่อน กลุ่มคนพวกนั้นเห็นด้วยกับคุณพ่อ พวกเขาอนุญาตให้ส่งคนเข้าไปในโปรแกรม S Elon อีเมลหรือการโทรทั่วอเมริกา ถ้ามันถูกส่งก็จะผ่าน S Elon ข้อมูลเหล่านั้นถูกแยกประเภท ตีความแล้วก็เก็บไว้ในหน่วยความมั่นคง พวกเขาไม่เคยพลาด แต่มันก็มีเรื่องบังเอิญ 2-3 เดือนหลังจาก 11 กันยายน สายลับของคุณพ่อได้ฟังการสนทนาของเทอร์เรนซ์สเตทแมนทั้งๆที่เขาควรจะตายไปแล้ว สายของคุณพ่อพยายามเอาข้อมูลนั้นออกมาแต่ดันเกมก่อน และก่อนที่เขาจะเกมสายคนนั้นได้ส่งข้อมูลให้กับคุณพ่อของซาร่า 24 ชั่วโมงต่อมาคุณพ่อของซาร่าก็ตาย เหนือสิ่งอื่นใดคลิปเสียงได้ออกสู่โลกภายนอกแล้ว ดูจากที่พวกนั้นกำลังตามล่าซาร่าทำให้คุณพ่อแน่ใจว่าคลิปเสียงอยู่ที่เธอนั่นแหละ ง่ายๆ คือมีหลักฐานว่าสเตทแมนยังไม่ตาย ระหว่างที่ลินคอนกับคุณพ่อคุยกันสายของคิมก็เริ่มทำงาน โดยความที่เขาแฝงตัวมานานเพื่อนๆก็ไม่ทันระวังตัวเลย โดนยิงร่วงหลายคน ล่าสุดก็มาถึงคนนี้ ตอนยิงไม่มีปัญหาแต่ประเด็นมันอยู่ที่ตอนปลอกกระสุนร่วง เสียงนั้นดังไปเข้าหูลินคอนเต็มๆ เขาจะให้คุณพ่อกับ LJ ไปซ่อนตัวก่อนส่วนเขาวิ่งใส่เลย คู่นี้ซัดกันอยู่พักใหญ่และความได้เปรียบก็มาตกอยู่ที่ลินคอน เขาขึ้นคล่อมสาวหมัดใส่รัวๆ ปัญหาคือแถวนั้นมันมีมีดครับ สายคนนี้ใช้มันพลิกสถานการณ์ทำให้ลินคอนโดนเตะจนมึน ในวินาทีสุดท้ายลินคอนก็เล่นมีดบ้าง สวนกลับไปได้ทีหนึ่งแต่ก็ยังหยุดชายคนนี้ไม่ได้ เขาจะเข้าไปซ้ำลินคอนแล้วครับ แต่เสียใจด้วยเจนมาจบงานได้ทัน ฝั่งซาร่านี่ก็ไม่เบาพอได้ตัวเธอแล้วจับมัดไว้กับเก้าอี้ดิ้นไม่ได้เลย เอาล่ะ ผมเป็นคนที่มีเหตุผล ถ้าคุณบอกสิ่งที่ผมอยากรู้ผมก็จะปล่อยคุณ แล้วเมื่อทุกอย่างจบลงเราจะมานั่งกินพายและนึกถึงวันเก่าๆผ้าที่ปิดปากซาร่าไว้จะถูกนำออก คำแรกคือเธอไม่รู้ว่าไมเคิลอยู่ที่ไหน แต่เรื่องนี้ไม่เคยเกี่ยวกับไมเคิล คุณพ่อได้เอาอะไรบางอย่างออกจากทำเนียบขาว และการตายของเขาจะอธิบายสถานการณ์ตอนนี้ได้อย่างดี เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ไหน คือพอกำลังตามหาคลิปเสียงอยู่ครับ แต่เขาบอกตรงๆไม่ได้เลยต้องใช้คำว่ามัน ในวินาทีนั้นซาร่ารู้แล้วครับว่ามันต้องเกี่ยวกับกุญแจของพ่อ แต่เธอต้องเนียนไปก่อนบอกว่าไม่รู้ว่าพอกำลังหมายถึงอะไร งั้นเอางี้พอจะทำให้เธอนึกออกง่ายขึ้น เมื่อไมเคิลตระหนักได้ถึงความผิดบาปเขาก็ไม่ลืมมาสารภาพกับหลวงพ่อ ตลอดมาไมเคิลแค่อยากช่วยชีวิตใครบางคน แต่ระหว่างทางเขาทำผิดกฎหมายแทบทุกอย่าง ถึงมันจะเป็นสิ่งที่คนอื่นทำแต่ไมเคิลทนหลอกตัวเองไม่ได้ เขาปล่อยให้คนเหล่านั้นทำคำแนะนำจากหลวงพ่อก็ไม่อยากเขาอยากให้ไมเคิลมอบความมุ่งมั่นที่กำลังทำอยู่ มอบมันให้กับพระเจ้า ซึ่งไมเคิลทิ้งความมุ่งมั่นไม่ได้ ถ้าเขาหยุดทุกอย่างที่ทำลงไปก็จะสูญเปล่า ตัดมาอีกทีไมเคิลก็มาอยู่ที่ชายแดนเม็กซิโกแล้ว อาศัยติดรถชาวบ้านมา ของที่เอาเขาติดตัวมาด้วยมีด้วยกัน2อย่าง น้ำมันลอกม้วนสายเบ็ดกับ GPS ไมเคิลจะเดินตรงเข้าไปในสถานที่รกร้าง เดินต่อไปเรื่อยๆ แต่ที่นี่มันจะมีความหมายยังไงกันล่ะ ตอนนี้มาโหนก็ยังติดแงกอยู่ในลูกกรงแต่ไม่นานก็มีคนมาช่วยถึงที่เป็นเจ้าหน้าที่คิมเอง ก่อนหน้านี้มาโฮนน่าจะโทรหาพอนะครับ แต่ตอนนี้พอกำลังยุ่งอยู่ มีอีกอย่างหนึ่งที่มาโฮนต้องรู้ไว้ก่อนจะได้ออกมา คิมไม่ชอบลงภาคสนาม เขาจะออกมาก็ต่อเมื่อมีอะไรผิดพลาด และตอนนี้ก็ออกมาแล้ว คิมมีเบาะแสว่าลินคอนจะไปเจอไมเคิลที่ไหนสักแห่ง พวกเขาเรียกที่นั่นว่าบอนชอยบูช ใช่แล้วมันเป็นหนึ่งในรอยสักของไมเคิล แต่จะมีความหมายยังไงอันนี้มาโฮนก็ยังไม่รู้เหมือนกันคำสั่งคือมาโฮนต้องรู้ให้ได้ภายใน2ชั่วโมง ถ้าสองพี่น้องพวกนั้นข้ามชายแดนไปได้ พวกเขาก็จะอยู่นอกพื้นที่ของมาโฮน คุณจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไป เอาเป็นว่าไม่ต้องพูดเยอะเปิดประตู มาโฮนให้คำสัญญาว่าจะฆ่าพวกนั้นให้ได้ หลังเสร็จงานคิม พอลและก็มาโฮนต่างคนก็ต่างแยกย้ายกันไป มันควรจะจบด้วยดีครับ แต่ไม่ คิมดันเอาเรื่องลูกชายของมาโฮนมาขู่นี่สิ เกือบได้มีเรื่องกันแล้ว ฝั่งลินคอล์นกับคุณพ่อก็จะเริ่มเดินหน้าแผนการต่อ แต่ก่อนหน้านั้นพวกเขาเอา LJ ไปไม่ได้แน่มันเสี่ยงเกินไป เขาต้องอยู่กับเจนไปก่อน ถึง LJ จะไม่รู้จักเธอเลย แต่เชื่อเถอะเธอไว้ใจได้ จบเรื่องนี้เมื่อไหร่ไว้เราค่อยกลับมาเจอกัน หลังมาโฮนออกมาได้ เขาจะเริ่มศึกษาหนึ่งในรอยสักที่เขียนว่าบอนชอยบูช แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามทำความเข้าใจแค่ไหนแต่มันก็ไม่ง่ายเลย ต้องมีวิธีอะไรสักอย่างสิที่จะอ่านมันออก วินาทีที่มาโฮนออกมาสูดอากาศนอกรถ เขาจะฝากข้อความหาภรรยาเก่า ฝากให้เธอโทรกลับด้วยสงสัยมีเรื่องอยากคุย แต่ประเด็นมันอยู่ที่ช่วงที่เขาเดินกลับไปที่รถ รอยสักบอนชอยบูชบนกระดาษมันถูกวางกลับหัว พอได้ลองสังเกตดีๆมาโฮนก็เข้าใจ มันไม่ใช่ตัวหนังสือแต่เป็นตัวเลข นี่จึงเป็นคำตอบที่ไมเคิลต้องการอุปกรณ์ GPS ที่มีระบบหาพิกัด เขาจะไล่ตามพิกัดนั้นไปเรื่อยๆ นั่นแหละที่เป็นจุดนัดพบ ใช้เวลาไม่นานไมเคิลก็ถึงพิกัดดังกล่าว แถวนั้นมีกระท่อมเล็กๆอยู่หลังหนึ่งพร้อมกับคนจากเม็กซิกัน ไมเคิลทำข้อตกลงไว้ก่อนหน้า พี่คนนี้ชื่อโคโยตี เขามาเพื่อรับค่าจ้างที่ตกลงกันไว้นั่นคือไนโตรกลีเซอรีน มันเป็นของที่หายากมากในเม็กซิโก ส่วนข้อตกลงที่คุยกันไว้ก่อนหน้าคือเครื่องบิน ซึ่งต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่กว่าเครื่องบินจะลงจอดได้ เพราะงั้นหาที่หลบแดดกันก่อนดีกว่า สถานการณ์ตอนนี้ไม่น่าไว้ใจจัดเลย ไมเคิลตัวคนเดียวจะโดนบิดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ที่สำคัญไนโตรกลีเซอรีนนั่นมันเป็นของปลอม ฝั่งซาร่าเธอจะถูกลากมาเล่นในห้องน้ำ ระหว่างนั้นพอก็เริ่มทวนความจำให้เธอ หลังจากที่พ่อของซาร่าเปิดฟังข้อมูลนั่นเรียบร้อยแล้ว เขาจะใช้มือถือโทรหาซาร่า3ครั้ง หลังจากนั้นซาร่าก็แวะไปที่ออฟฟิศของคุณพ่อแต่ไม่เจอเขา คำถามคือซาร่าได้อะไรจากพ่อบ้างหรือเปล่า ถามไปก็เท่านั้นแหละครับ ซาร่าไม่ยอมบอกง่ายๆ ส่วนกุญแจนั่นซาร่าเอาไปรวมกับพวงกุญแจนะครับ มันเลยยังเนียนได้อยู่ และผลที่ตามมาจากการปากแข็งคือความทรมาน ซาร่าต้องถูกกดน้ำเรื่อยๆจนกว่าเธอจะยอมใจอ่อนคายความจริง พอมาหนรู้ว่าบอนชอยบุชคือตัวเลขเขาก็ส่งพวกนั้นให้กับทีมงานหาพิกัด สรุปว่าอยู่แถวๆชายแดนเม็กซิโก เมื่อได้จุดที่ตั้งแล้วก็ต่อสายเลย การกระทำนี้มันชัดเจนประมาณหนึ่ง เรื่องหลังจากนี้จะต้องเป็นความลับ ในเม็กซิโกมีสิ่งที่ยอดเยี่ยมหลายอย่างแต่สุขภาพไม่ใช่หนึ่งในนั้น หัวใจของโคโยตี้ไม่ค่อยแข็งแรงมากนัก เขาเลยต้องการไนโตรกลีเซอรีนเกรดพรีเมียม ไมเคิลก็ไม่ได้อยากฟังหรอกครับ เขาอยากจะได้เครื่องบินแล้วรีบไปต่อ อยู่นี่นานเดี๋ยวความแตก แต่เอาเป็นว่าไมเคิลต้องนั่งลงก่อน ความร้อนรนของเขามันเริ่มทำให้โคโยตี้เริ่มตั้งข้อสงสัย เขาใช้ไนโตรกลีเซอรีนเป็นประจำเลยรู้ว่าของพวกนี้มันต้องใส่หลอดแก้วไม่ใช่พลาสติก ตรงนี้ไมเคิลจะเอาตัวรอดบอกไปว่าคนขายใส่มันในหลอดพลาสติกสำหรับการขนส่งระยะไกลหรือการระเบิด ซึ่งมันไม่เนียน โคโยตี้จะลองตรวจสอบคุณภาพดูสักหน่อย ถึงไมเคิลจะบอกว่ามันเป็นของแท้แต่ลองสักหน่อยคงไม่เสียหาย คิดถึงทีแบ็กกันบ้างไหมครับ เขาหนีเอาตัวรอดมาจากบ้านนั่นได้แล้ว ส่วนมือซ้ายที่รักก็ต้องบอกลาแบบถาวร แต่มันก็ยังมีเรื่องดีๆสำหรับทีแบ็กเขามีอุปกรณ์ติดตามฟังไม่ผิดครับ เป็น GPS ขนาดพกพาที่อยู่ในมือเขาคือตัวบอกพิกัด ส่วนเครื่องส่งสัญญาณมันอยู่ในกระเป๋าเงิน คงเดากันไม่ยากใช่ไหมครับว่าทีแบ็กจะไปที่ไหนต่อ รู้สึกตัวอีกทีแบรดก็มาอยู่ที่โรงพยาบาลแล้ว ในเมื่อเขาถูกทำร้ายจนหมดสติ เรื่องก็ต้องมาถึงตำรวจเป็นธรรมดา เขาให้การว่าเป็นฝีมือของชายผิวดำวัย 20 ต้นๆ หมอนั่นโดดใส่เขาจากทางด้านหลัง ผมเห็นหน้าเขาไม่ถนัดเลย ประเด็นคือคนร้ายทำร้ายแบรดจากทางด้านหลังไงมีแผลที่หน้าผากได้ เขาใช้อะไรบูมเบอแรงเหรอ ในเมื่อแถไม่เนียนแบรดก็ต้องใช้มุกเดิมอ้างว่าตัวเขามาจากกรมราชทัณฑ์ช่วยเอื้อเฟื้อกันหน่อยไม่ได้หรือไง คุณเจ้าหน้าที่คงไม่อยากรำคาญด้วย ครั้งนี้ไปปล่อยมันไปก็ได้ เมื่อทางสะดวกแล้วแบรดก็ไม่ลืมโทรหาลอย แน่นอนว่าไม่ติดเพราะงั้นฝากข้อความไว้ก็ได้ ไอหัวขโมยบัตรศพแกคุกเข่าสวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้าได้เลย อย่าให้ฉันเจอแก เพราะถ้าฉันเจอแกเมื่อไหร่ฉันจะฉีกแกให้เป็นชิ้นๆ ถ้าถามว่าลอยมันจะสนใจไหม ผมบอกเลยว่าไม่ หลังจากเขากลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ก็เริ่มถลุงเงินอย่างบาคลั่ง เปิดห้องหรูๆแล้วก็เรียกน้องหนูมาปาร์ตี้ร่วมกัน ชีวิตนี่ชิลจัดเลย ขั้นตอนการตรวจสอบไนโตรกลีเซอรินมันก็ยังเดินต่อไปเรื่อยๆ เหลือเวลาอีกแค่ 2-3 นาทีก็รู้ผลแล้ว นั่นทำเอาไมเคิลนั่งไม่ติด เขาอ้างว่าเดี๋ยวพี่ชายก็จะมาถึงแล้ว เขาออกไปรอข้างนอกเพื่อให้แน่ใจว่าลินคอล์นจะเห็นไมเคิล ก็เป็นความคิดที่ดีแหละครับ แต่โคโยตี้จะให้ลูกพี่ลูกน้องของเขาไปนั่งดูแทน ส่วนไมเคิลต้องรออยู่ที่นี่ ยิ่งการตรวจสอบใกล้เสร็จมันก็ยิ่งกดดันไมเคิลหนักขึ้น ผลที่ออกมาคือน้ำตาล ทำเอาโคโยตี้เลือดขึ้นหน้าจัดที่กล้ามาบิดถึงที่ ตรงนี้ไมเคิลก็ยังแถไปอยู่บอกว่าเขาไม่ใช่นักเคมี คนขายบอกว่ามันคือไนโตรกลีเซอรีนให้ตายสิเราทั้งคู่โดนต้ม แต่จะยังไงก็ช่าง พวกเขาคนใดคนหนึ่งต้องชดใช้นั่นคือไมเคิล วินาทีก่อนไมเคิลจะหัวระเบิดเพื่อนรักอย่างเฟอร์นันโดก็มาแล้ว เขาเล่นคนที่อยู่ข้างนอกก่อนจะเข้ามาช่วยได้แบบหล่อๆ เถียงกันอยู่พักใหญ่เป็นภาษาสเปน ท้ายสุดเฟอร์นันโดก็ยิงเลย จากความได้เปรียบนั้นส่งผลให้สถานการณ์กลับมาเข้าฝั่งไมเคิลหล่อตายเพราะเพื่อนเลยทีเดียว ยิงซาร่าเฉยๆมากแค่ไหนพอลก็เริ่มหนักคอขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดเขาไปหยิบเตารีดมาแล้ว ย้ำให้คิดถึงตัวเองเข้าไว้ คุณกำลังเสี่ยงชีวิตเพื่อใครลินคอล์นเหรอ หมอนั่นมันก็แค่นักเลงข้างถนนทำไมคุณถึงเป็นห่วงมันนัก พวกนั้นมันแค่หลอกใช้คุณ ตอนนี้ซาร่าก็ยังปากแข็งได้อยู่ครับ และสิ่งที่เธอได้ตอบแทนคือกระแสไฟอ่อนๆ ด้านลอยนี่ก็ยังวุ่นวายอยู่กับการต่อรองราคา รวยแล้วก็ยังงกเหลือเกิน เมื่อคุยกันได้ลงตัวแล้วเขาจะเดินไปหยิบเงินมาให้ จังหวะนั้นเขามองไปเห็นตัวส่งสัญญาณแล้วครับ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ไม่นานก็มีคนมาเคาะประตูถึงที่เป็นทีแบ็กเอง อย่างแรกคือไล่สาวๆออกไปก่อน เดินไล่ต้อนลอยเข้ามาในห้อง ถึงลอยจะบอกว่าการทรมานเป็นความคิดของแบรดแต่มันก็ไม่ช่วยอะไร ความได้เปรียบมันตกมาอยู่ที่ฝั่งไมเคิลทั้งหมดแล้ว โคโยตี้กับพี่น้องของเขาโดนมัดติดกับเก้าอี้ สิ่งที่ไมเคิลต้องรู้คือเครื่องบินจะลงจอดที่ไหนลงจอดเมื่อไหร่ ส่วนพวกเม็กซิกันต้องการพาโคโยตี้ไปส่งที่โรงพยาบาลปล่อยไว้เขาไม่รอดแน่ ท้ายสุดฝั่งเม็กซิกันก็ต้องยอมทำตามข้อแลกเปลี่ยน ยอมบอกสถานที่จอดเครื่องบินไปเสร็จสรรพ ตรงนี้ไมเคิลมีทางเลือก2ทางครับ ปล่อยให้พวกนี้เน่าตายหรือจะช่วยดีล่ะ เฟอร์นันโดจะไปแล้วแต่ความดีในตัวไมเคิลมาสั่งให้เขาทำอะไรที่โคตรเสี่ยง เช่นการปล่อยตัวพวกนี้ให้เป็นอิสระ ไม่ว่าเฟอร์นันโดจะพยายามเตือนแค่ไหนไมเคิลก็ไม่ฟังเลย และหลังจากที่พวกนี้หลุดออกไปได้ พวกเขาเลือกที่จะช่วยครอบครัวก่อนเป็นอันดับแรก และจากความมีน้ำใจของไมเคิลส่งผลให้โคโยตี้ยอมบอกความจริง สถานที่แรกที่เขาบอกไปมันโกหก ความจริงแล้วเครื่องบินจะจอดหลักไมล์ที่ 7 ถนนสาย 4 ตอนตะวันตกดิน มันจะจอดแค่ 5 นาที ถ้านายไปไม่ทันโชคร้ายแน่ สลับมาที่ทีแบ็กแบบเร็วๆ เขาชิลจัดเปิดเพลงพร้อมนั่งจิบเครื่องดื่ม จังหวะที่กำลังหาอะไรกินก็ดันไปเจอใบเสร็จร้านสะดวกซื้อก็เลยปิ๊งไอเดียดีๆ ตอนนี้แบรดถูกปล่อยตัวออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เจอเรื่องน่าเศร้า เพื่อนรักอย่างลอยถูกส่งเข้ามาแทนและไม่ได้มาแบบดีๆ สภาพนี้โคตรยับเลย ประเด็นคือเจ้าหน้าที่คนเดิมจะตรงเข้ามาหาแบรดอีกรอบ เธอเห็นว่าลอยเป็นเพื่อนแบรดเพราะงั้นคุยกันยาวหน่อย ฝั่งเจ้าหน้าที่มาโฮนก็เดินทางใกล้ถึงบอนชอยบูช ส่วนเสียงฝากข้อความที่เขาส่งถึงภรรยาเก่ามันก็ทำงานแล้ว เธอโทรกลับมาหามาโฮน ปกติแล้วมาโฮนไม่ค่อยติดต่อมาหรอก เธอเลยสังเกตได้ไม่ยาก มีเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่สบายใจหรือเปล่า ในตอนนี้มาโฮนยังไม่กล้าบอกเรื่องทั้งหมดทิ้งปมไว้ว่า สถานการณ์แวดล้อมตอนนี้ไม่ค่อยดีนัก ถ้าย้อนเวลากลับไปได้ผมจะทำให้ดีกว่านี้ เราจะได้เป็นครอบครัวกันอีก และผมเสียใจเกี่ยวกับทุกอย่างที่เกิดขึ้น เธอไม่สบายใจเลยครับคำพูดของมาโฮนมันไม่ต่างอะไรจากการอำลา และหลังจากวางสายไปมันก็ถึงเวลาที่มาโฮนต้องสะสางเรื่องทุกอย่าง อีกแค่นิดเดียวเขาก็จะถึงตัวไมเคิล ซึ่งเจ้าตัวก็ยังชิลได้อยู่ เขากับเฟอร์นันโดออกมารอลินคอนด้านนอกและก็มาจริง ลินคอนไม่ได้มาคนเดียวแต่พาพ่อมาด้วย นี่เป็นครั้งแรกที่ไมเคิลได้รู้ว่าชายคนนี้เป็นพ่อของตัวเอง สีหน้าเขาดูจะช็อกจัดเลย และความจริงคือไมเคิลเคยเห็นชายคนนี้มาก่อน เจอกันในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีนัก พอลเองก็เหลือเวลาไม่มาก เขาโดนคิมกดดัน ถ้าไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยก็ลงมือฆ่าซาร่าซะ เอาจริงๆ ผมรู้สึกว่าพอลไม่อยากทำเลยครับ ถึงจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ แต่พายที่ทั้งสองกินด้วยกันเขารู้สึกว่ามันอร่อยเหลือเกิน แต่ไม่ว่าพอลจะขอร้องแค่ไหนซาร่าก็ยังไม่ยอมคายความลับ ท้ายสุดพอลก็ต้องทำในสิ่งที่เขาไม่อยากทำเลย ต่อเนื่องกันในตอนที่ 12 เปิดมาที่ไมเคิลกับความหวาดระแวง เขาไม่อยากเห็นหน้าพ่อเลย ไม่คิดว่าชายคนนี้จะเป็นพ่อแท้ๆของตัวเอง ทั้งคู่มีอดีตที่เลวร้ายย้อนกลับไปในวันที่แม่ตาย ลินคอล์นถูกย้ายไปอยู่สถานพินิจส่วนไมเคิลต้องไปอยู่กับพ่ออุปถัมภ์คนหนึ่ง พ่อเลี้ยงทำโทษไมเคิลขังเขาไว้ในห้อง หากทิ้งใครไว้ในความมืดเป็นเวลานาน ดวงตาจะเริ่มปรับตัว เริ่มเห็นสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนก็ตาม ไมเคิลในวัยเด็กพยายามเอาตัวรอดจากความมืด แต่ไม่ว่าจะพยายามสักกี่ครั้งมันก็ไม่เป็นผล ไมเคิลถูกพ่อเลี้ยงลงโทษหนักมาก ฝากฝั่งของซาร่าเธอถูกปล่อยให้จมน้ำในขณะที่พอมาเตรียมเก็บงานขั้นสุดท้าย เอาถุงพลาสติกใบเบ้อเริ่มออกมาเปิดเสียงทีวีให้ดังสุดเพื่อกลบเสียงซาร่า จังหวะนั้นก็มีคนมาเคาะประตูพอดีสีหน้านี่ยังเหวอรอบแรกพอไม่เปิดแต่คนคนนั้นก็ไม่ยอมไป ล่าสุดคนที่อยู่อีกฝั่งก็เปิดเข้ามาแล้ว เขาเป็นคนดูแลโรงแรมเลยมีกุญแจสำรอง หลักๆก็ไม่ได้มีอะไรมาก เสียงทีวีของเขามันดังเกิน แขกคนอื่นเริ่มร้องเรียนแล้ว จังหวะที่พอเบาให้เสียงของซาร่าที่กำลังจมน้ำมันก็ดังเข้าหูผู้ดูแลพอดี ช่วงที่พอกำลังแก้ตัวซาร่าจะใช้โอกาสนี้ว่ายไปเปิดจุกน้ำออก ส่วนคุณผู้ดูแลก็ไม่มีอะไรข้องใจแล้วนึกว่าจะโดนเก็บด้วยอีกคน กลับมาที่ประเด็นของไมเคิลตอนผมรู้นี่อยากถอนหายใจเลย คือคุณพ่อไม่ได้ทำอะไรไมเคิลเลยครับ เขามาช่วยจากพ่อเลี้ยงใจร้ายด้วยซ้ำพาออกมาจากห้องมืด ประเด็นคือคุณพ่อเล่นกระทืบพ่อเลี้ยงซะยับเลย นั่นทำให้ตัวเขาในสมัยเด็กหวาดกลัว แต่ก็นั่นแหละมันเป็นบาดแผลเล็กๆของไมเคิลเดี๋ยวก็คืนดีกันเอง กว่าพอลจะทำใจได้ก็ไม่ทันแล้ว เขาเข้ามาในห้องน้ำแต่ไม่เห็นซาร่ารู้ตัวอีกทีก็โดนเตารีดหน้าเต็มอกร้องลั่นเลย ซาร่าจะใช้จังหวะที่พอลกำลังทรมานรีบโกยข้าวของก่อนจะหนีออกไปทางหน้าต่าง ซึ่งตรงนี้มันเป็นชั้น2ครับ แต่ก็ดีกว่าโดนยิงแน่ๆเพราะงั้นโดดเลย ซาร่าร่วงลงมาบนกระจกรถนั่นซับแรงกระแทกได้ก็จริง แต่เธอโดนเศษกระจกทิ่มนี่สิ ขณะเดียวกันหมาโฮนก็เดินทางมาถึงบอนชอยบูสแล้ว เจอกระท่อมเล็กๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางที่รกร้าง แต่เสียใจด้วยที่นี่ไม่มีใครอยู่เขามาช้าเกินไป แต่มันก็ยังเร็วพอที่จะได้เห็นไนโตรกลีเซอรีนปลอมๆกับรอยเลือดสดๆ พวกนั้นเพิ่งออกไปจากที่นี่ไม่ผิดแน่ ระหว่างทางของไมเคิลเขาบ่นพ่อยับเลยครับที่อยู่ดีๆก็หายหัวไป ซึ่งคุณพ่อเองก็ได้แต่ขอโทษ ตอนนั้นเขาหมกมุ่นอยู่กับการต่อต้านบริษัทมากเกินไป และตอนนี้กำลังทำให้มันถูกต้อง คือไม่ได้เถียงกันแค่นี้หรอกครับ มันมีเรื่องอื่นที่เรารู้กันอยู่แล้ว เช่นเรื่องบริษัทใช้เงินซื้อรัฐบาล กุญแจสำคัญคือคลิปเสียง หากพวกเขาเจอมันก็จะโค่นบริษัทได้และคลิปเสียงอยู่กับซาร่า แต่ก็นั่นแหละเรื่องนี้จบลงที่ความไม่เข้าใจ ไมเคิลเห็นครอบครัวสำคัญกว่า ตอนนี้มันเกินกว่าจะแก้ไขแล้ว หลังคลาดสายตาจากซาร่าพอจะโทรไปหาโรงพยาบาลในพื้นที่ก่อนเป็นอันดับแรก แต่เขาจะไม่ได้อะไรทั้งนั้นซาร่าไม่ได้ไปที่โรงพยาบาล และเหมือนว่าเรื่องนี้จะจบไม่สวยด้วย คิมต่อสายตรงมาหาพอลเขาอยากรู้ความคืบหน้าว่านางหมอนั่นเป็นยังไงบ้าง ซึ่งพอลจะแก้เขินไปว่าเธอตายแล้วกำลังจัดการศพอยู่ แต่นั่นมันก็ยังไม่พอคิมต้องการหลักฐาน อยากจะได้รูปถ่ายของซาร่าก่อนกำจัดทิ้ง พอลนี่ถึงกับเซ็งจัดเลย ข้ามมาหาซีโนตกันบ้างเขาชิวจัดเลยครับ พาลูกเมียมาเที่ยวหนีจากความวุ่นวาย เห็นรถคันนี้ไหมครับซีโนตน่าจะเอาเงินที่ทีแบ็กโยนให้ซื้อมาจากป้าที่อยู่ท่า เอาเป็นว่าซีโนตจะได้ใช้เวลากับครอบครัวสมใจอยาก เขามีความสุขลูกเมีย happy แต่ภาพอันแสนงดงามเหล่านี้มันจะอยู่ต่อไปได้อีกนานแค่ไหนกันล่ะ ด้านแบรดนี่ก็เรียบร้อยโดนตำรวจลากมาสอบปากคำอย่างแรกนี่เป็นเมืองเล็กๆไม่มีแผนกอาชญากรรมเลยต้องผลัดกันทำงาน อย่างที่สองเสียใจด้วยเรื่องเพื่อนของแบรดแล้วพวกคุณมาทำอะไรกันที่นี่ ซึ่งแบรดบอกไม่ได้ว่าเขามาตามล่าเงิน5 ล้าน เขาจะบอกว่ามาเที่ยวถึงมันจะไม่เนียนแต่เขาก็ไม่สน ประเด็นคือเจ้าหน้าที่คนนี้ก็ไม่สนเหมือนกัน บอกมาว่ารู้อะไรบ้างเราจะได้ตามสืบว่าใครฆ่าเพื่อนของคุณ ในเมื่อจริงจังมาก็ต้องจริงจังกลับ เขากับลอยได้เบาะแสมาว่ามีนักโทษแหกคุกอยู่ในเมืองนี้ เรากำลังตามจับตัวหมอนั่นเพื่อรับเงินรางวัล เราแยกกันรู้ตัวอีกทีลอยก็เป็นซาก หมอนั่นอาจไปเจอเข้ากับทีแบ็กและเบาะแสคือตอนที่พวกเขาแยกกันลอยไปยังบ้านหลังหนึ่ง กลับมาที่ไมเคิลเป้าหมายของพวกเขาแยกออกไปสองทาง จะหนีไปที่บารามาหรือตามหาตัวซาร่าดีล่ะ และด้วยความที่ไมเคิลเถียงกับพ่อตลอดทางก็เลยส่งผลให้มาโฮนตามมาทัน โชคดีที่ไมเคิลได้ยินเสียงก่อนเลยไหวตัวทัน ตรงจุดนี้คุณพ่อจะขอปืนจากเฟอร์นันโดปล่อยให้ทั้ง3คนรีบวิ่งไปที่รถเดี๋ยวซื้อเวลาให้เอง คุณพ่อกับมาโฮนยิงต่อสู้กันอยู่พักใหญ่ เมื่อเห็นลูกๆขึ้นรถไปได้แล้ว คุณพ่อก็ไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ต่อ เขาเลือกหันหลังให้มาโฮนวิ่งให้สุด ในเสี้ยววินาทีแห่งความเป็นความตายคุณพ่อก็พลาด โดนยิงไป2-3นัด กว่าไมเคิลจะรู้ตัวก็สายเกินไปแล้ว คุณพ่อบาดเจ็บสาหัส ถึงจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆที่ไมเคิลได้รู้จักพ่อ เขาก็ไม่มีทางทิ้งพ่อแท้ๆได้ลงคอ สั่งให้เฟอร์นันโดไปที่โรงพยาบาลด่วนๆ ถึงมันจะโคตรเสี่ยงเลยก็ตาม และในวาระสุดท้ายของชีวิต คุณพ่อจะบอกกับลูกทั้งสองไว้ว่า พ่อขอโทษด้วย พ่อไม่น่าทิ้งลูกไปเลย กลับมาที่สถานการณ์สุดชิลซีโนตกับครอบครัวกำลังทานอาหารมื้อเที่ยงกันอยู่ อยู่ๆลูกของเขาก็บ่นปวดท้องขึ้นมา นั่นทำให้คุณภรรยานึกขึ้นได้ ปกติแล้วลูกสาวต้องกินยาตลอดและยานั่นอยู่ในกระเป๋าเป้ ซึ่งซีโนตไม่ได้เอามาด้วยครับ เขาลืมไว้ที่โรงเรียน และเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่กว่าที่คิด ลูกสาวของเขาทนไม่ได้ถึง2วันแน่หากไม่ได้กินยานั่น เอาเป็นว่าเดี๋ยวซีโนตจะออกไปซื้อมาให้ครับ มันควรจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่จุดผิดพลาดของเรื่องนี้มันมักจะเริ่มมาจากอะไรเล็กๆโผล่อีกทีซีโนตก็เข้าเมืองมาแล้ว คือเขาก็ไม่ได้ลงไปซื้อเองหรอกครับ ให้คุณภรรยาเข้าไป ปกติแล้วยาที่ลูกสาวกินมันค่อนข้างแพงเลยครับ หมอเลยต้องถามหาบัตรประกันสุขภาพ ซึ่งคุณภรรยาไม่อยากเสียเวลาบอกไปว่าไม่มียินดีจ่ายสด และในช่วงเวลาที่หมอกำลังเอายาใส่ถุง เธอก็ดันมองไปเห็นหนังสือพิมพ์ หน้าของคุณภรรยาโชหลามาเลย เธอเพิ่งหนีไปกับซีโนตก็ต้องมีข่าวเป็นธรรมดา หลังจากนี้ท่าทีของคุณหมอจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เธอทำทุกอย่างเพื่อซื้อเวลา อ้างว่าต้องไปเอาเงินทอนหลังร้านรอแป๊บเดียวเดี๋ยวมา กลับมาที่กลุ่มของไมเคิล พวกเขาใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้ว มันเป็นทางเดียวที่จะช่วยเหลือคุณพ่อได้ แต่เหมือนทุกอย่างจะไม่ได้ราบรื่นเสมอไป คุณพ่อขอกับลูกๆไว้ว่าหาตัวซาร่าให้เจอ เธอจะยุติเรื่องราวทุกอย่างได้และมันขึ้นอยู่กับลูก ขณะเดียวกันมาฮนก็ได้รับแจ้งเรื่องด่วน เขาโทรไปขอกำลังเสริมให้สกัดรถของพวกไมเคิล แต่อยู่ดีๆก็มีสายเข้ามาแล้วมันมาจากโรงพยาบาล ตัดมาอีกทีมาฮนก็มาถึงที่โรงพยาบาลแล้ว ทีมแพทย์แจ้งว่าเขาถูกยิงสาหัส ซึ่งไม่ใช่คุณพ่อแต่เป็นโคโยตี้ หมอนี่มีคดีท่วมหัว เขารู้ตัวดีว่าการมาโรงพยาบาลเท่ากับก้าวเท้าเข้าเรือนจำ โคโยตี้ทำไงรู้ไหมครับ เขาจะขายข้อมูลที่เกี่ยวกับไมเคิลแลกกับการที่เขาได้เป็นอิสระ และไม่ใช่ข้อมูลธรรมดาทั่วไป แจ่มชนิดที่ว่าไมเคิลจะไปขึ้นเครื่องที่ไหนเวลากี่โมง ส่วนคุณพ่อของไมเคิลไม่ได้ไปที่โรงพยาบาล เขาเสียชีวิตระหว่างทาง นั่นก็ทำเอาสองพี่น้องโศกเศร้าจากหัวใจ พวกเขาเพิ่งได้เจอกันแท้ๆเอง ใช้เวลาไม่นานคำขอของโคโยตีก็ได้เรื่อง ทุกข้อหาจะถูกยกฟ้องรัฐบาลจะจ่ายค่ารักษาให้ ยังไม่หมดแค่นั้นโคโยตีจะขอสถานภาพพลเรือนด้วย ที่สำคัญเขาไม่ได้อยากได้คำพูดลอยๆรบกวนเขียนเอกสารให้หน่อย เท่านั้นแหละครับมาโฮนไม่ทน เขาจะไปกระชากเครื่องมือพยาบาลออก ถึงคุณหมอจะเข้ามาห้ามแต่ก็ไม่ฟังเลย โดนไล่ออกไปนอกห้องแล้ว ทั้งหมดนั่นก็เพื่อเล็งให้โคโยตี้ปลีปากง่ายขึ้นมาอีกหน่อย แบรดบอกไปเกือบหมดแล้วครับว่าทีแบ็กน่าจะไปที่บ้านหลังนั้น แต่เจ้าหน้าที่ส่งคนไปเช็คดูแล้ว มีคนแจ้งว่าเห็นผู้บุกรุกอยู่ก็จริง แต่ไม่มีใครอยู่เลย นั่นก็ยิ่งทำให้เจ้าหน้าที่เริ่มสงสัยในตัวเขามากขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งปล่อยไว้นานแบรดก็ยิ่งดิ้นไม่หลุด เรื่องน่าปวดหัวไม่ได้มีแค่นั้น เจ้าหน้าที่ไปได้หลักฐานชิ้นใหม่มาอีกแล้ว ถามมาเล่นๆว่าเคยไปที่โรงแรมฟอร์เทนลอยไหม มันอยู่ห่างจากนี่ 15 นาที ถึงแบรดจะบอกว่าไม่เคยได้ยินชื่อ แต่เริ่มดิ้นไม่หลุดแล้ว หน่วยพิสูจน์หลักฐานพบใบเสร็จหนี้ในห้องของลอย จ่ายด้วยบัตรเครดิตของแบรด หากถามว่ามันอยู่ที่นั่นได้ยังไงก็ฝีมือของทีแบ็กนี่แหละครับ เจ้าหน้าที่คนนี้จะเล่าเรื่องสนุกให้ฟัง เมื่อ 7 ปีก่อนเธอเคยทำคดีฆาตกรรม มีสาวคนหนึ่งถูกทำร้าย เธอหายใจโรยรินเต็มทน แต่เธอใช้กำลังที่เหลืออยู่กดปุ่มมือถือ มันเป็นเบอร์ของฆาตกร เจ้าหน้าที่เลยคลี่คลายคดีได้ไม่ยาก ตอนที่หน่วยพิสูจน์พบใบเสร็จหนี้มันอยู่ในมือของลอย นิ้วเขาชี้ไปที่ชื่อของแบรดด้วยกำลังเฮือกสุดท้ายที่มีอยู่ ใช่แล้วเขาพยายามบอกเราว่าคุณคือฆาตกร ถึงจุดนี้แบรดก็ไม่เหลืออะไรต้องเสียแล้วครับ เขาบอกหมดเลย เขากับลอยเจอทีแบ็กในบ้านนั่น เราทรมานเขาจนเขายอมบอกว่าซ่อนเงิน 5 ล้านไว้ที่ไหน ทีแบ็กขุดมันขึ้นมาจากยูทาห์แบรดตามเงินนั่นจนเจอและลอยก็หักหลังเขา ตีหัวแล้วก็ฉกเงินไป ผมไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตายของลอยเลย ผมต่างหากที่ตกเป็นเหยื่อ แต่มาสารภาพเอาตอนนี้มันไม่ทันแล้วนี่สิ สลับมาที่ซีโนตเขายังอยู่ในรถเหมือนเดิม ภรรยาเขาก็ยังอยู่ในร้านขายยาเหมือนเดิม ยิ่งปล่อยไว้นานเข้าเธอก็เริ่มไม่สบายใจ คุณหมอนี่ก็ดึงเวลาจังเลย ค่อยๆนับเงินทอนอย่างช้าๆและปราณีต ล่าสุดเธอไม่ทนแล้วครับ รีบกวาดเงินออกมาอย่างไว แต่เหมือนเธอจะช้าเกินไปตำรวจมาถึงที่หน้าร้านแล้ว วินาทีนั้นเธอรู้ตัวดีว่าไม่มีทางรอดไปแน่ เพราะงั้นอย่างน้อยให้ลูกได้อยู่ต่อก็พอ เธอทิ้งยาของลูกไว้ตรงถังขยะก่อนจะเดินเนียนๆออกมา พอตำรวจถึงตัวก็เรียบร้อยโดนรวบไปตามระเบียบ ที่มันน่าเศร้าคือซีโนตทำอะไรไม่ได้เลย ต้องยอมปล่อยเธอไปต่อหน้าต่อตา ยิ่งโดนลูกสาวถามมันก็ยิ่งน่าเศร้าขึ้นไปอีก ฝั่งพอก็เหมือนจะไม่เหลือเวลาแล้ว สั่งงานอะไรไปก็ไม่ได้เรื่องสักอย่าง แค่เก็บผู้หญิงคนเดียวยังทำไม่ได้ นั่นส่งผลให้คิมเริ่มหมดความอดทนตัดสายใส่ทันที ส่วนซาร่าก็ไม่ได้ไปไหน เธอไม่ได้เข้าโรงพยาบาล เลี่ยงต่อการถูกพบตัว เธอเข้ามาซ่อนตัวในห้องน้ำกลั้นหายใจเย็บแผลตัวเองสดๆ ซาร่าต้องอยู่รอดต่อไปให้ได้เพื่อสานต่อสิ่งที่คุณพ่อทิ้งไว้ สองพี่น้องใช้เวลากันอยู่พักใหญ่แล้วเมื่อถึงเวลาพวกเขาจะต้องเดินหน้าต่อ เดินหน้าเพื่อจบเรื่องนี้ สิ่งที่รอพวกเขาอยู่หลังจากนี้คือการนองเลือด ขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นเลือดของฝั่งไหน ในเมื่อมาฮนรู้จุดเครื่องบินจอดแล้ว เขาจะประสานขอความช่วยเหลือจากกองทัพอากาศ ให้ช่วยสกัดเครื่องบินเจ็ตสีขาวแถวๆชายแดนเม็กซิโก ต่อให้ต้องยิงจนเครื่องตกก็เอาเลย และนี่คือเครื่องบินลำที่ว่านั่นพลาดไปนิดเดียวที่ไม่ใช่เครื่องบินเจ็ตนี่สิ ส่วนพวกของไมเคิลก็มาถึงแล้ว ในมุมมองของพวกเขาอีกแค่นิดเดียวก็จะได้เป็นอิสระ แต่ไมเคิลกับลินคอล์นจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ปล่อยให้เฟอร์นันโดล่วงหน้าไปก่อนเลย ถึงจุดนี้เฟอร์นันโดรู้ตัวดี เขาคงกล่อมให้สองพี่น้องคู่นี้เปลี่ยนใจไม่ได้ เอาเป็นว่าไว้เจอกันรักษาตัวด้วย และขอบคุณสำหรับทุกอย่าง สรุปว่าคนที่ได้ขึ้นเครื่องไปมีแค่เฟอร์นันโดเท่านั้น คำถามคือเขาจะบินได้อย่างราบรื่นหรือเปล่าล่ะ ขณะที่ลินคอล์นกับไมเคิลกลับเข้าเมืองเพื่อหาสัญญาณมือถือติดต่อซาร่า พวกเขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆเลยต้องลงมาดู มันเป็นเสียงของเครื่องบินไล่ล่า เป้าหมายต้องเป็นเครื่องบินที่เฟอร์นันโดนั่งอยู่แน่ แต่ก็นั่นแหละพวกเขาทำอะไรไม่ได้ ยิ่งเห็นรถของมาโฮนก็ไม่ต้องกันแล้วรีบหนีด่วนๆ กลับมาที่แบรดอีกรอบเขาอยู่ไม่สุขเลยครับ ก็วนกระวายเป็นบ้า เอาจริงแบรดไม่ได้ผิดอะไรเลย แค่ในช่วงแรกเขาให้การวนไปวนมาไปหน่อย และเมื่อถึงตอนนี้มันก็เป็นเรื่องแล้ว เจ้าหน้าที่ไปได้หลักฐานชิ้นเด็ดมา มันเป็นข้อความเสียงที่แบรดฝากไว้ ไอหัวขโมยบัตรศพ แกคุกเข่าสวดมนต์อ้อนวอนต่อพระเจ้าซะ อย่าให้ฉันเจอแก เพราะถ้าฉันเจอแกเมื่อไหร่ ฉันจะฉีกแกให้เป็นชิ้นๆ สีหน้านี่ยังเซ็งเลย ท้ายสุดเขาก็โดนรวบข้อหาฆาตกรรมเพื่อนรักอย่างลอย ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับพอลแม้แต่ตัวเขาเองยังเหวอเลย เขาพยายามติดต่อไปหาประธานาธิบดี อย่าว่าแต่คุยกับเจ้านายเก่าเลยครับ แค่ผ่านเลขายังทำไม่ได้ ทั้งชื่อตัวตนแม้กระทั่งรูปถ่ายของพอลถูกลบออกไปจากระบบหมดแล้ว ทั้งหน่วยงานทำเหมือนกับว่าเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่เลย หลังจากลินคอล์นขับรถหนีมาโฮนมาพักใหญ่เขาก็เริ่มรู้สึกปลอดภัย มองไปแล้วไม่เห็นมาโฮนอยู่ในกระจกหลังโล่งอกเป็นบ้า ส่วนไมเคิลก็เริ่มหาสัญญาณโทรศัพท์มือถือเพื่อติดต่อซาร่า และในที่สุดเขาก็เจอแค่มันเลยมาแล้ว ทางเลือกเดียวคือต้องวนรถกลับไปใหม่แล้วก็เจอจริง โทรหาซาร่าได้แล้วด้วย ไม่กี่วินาทีต่อมามาโฮนก็โผล่มาพอดี เขาปิดไฟหน้ารอเวลาให้สองพี่น้องไม่ทันระวังตัวก่อนจะขับชนเข้าให้เต็มลำ รถของไมเคิลเกิดระเบิดขั้นรุนแรงพวกเขาไปต่อไม่ได้ไมเคิลพยายามคลานออกมาหยิบโทรศัพท์ที่กำลังโทรหาซาร่า ในขณะที่ศัตรูคู่แค้นลงมาจากรถลงมาพร้อมกับปืน และตอนนี้ก็จบลง เหมือนเดิมนะครับเผื่อใครตามไม่ทัน บอนชอยบูสมันเป็นพิกัดครับ ตามมาเรื่อยๆ ไมเคิลจะได้เจอกับพวกเม็กซิกันที่ทำข้อตกลงไว้ ติดอยู่ตรงที่ว่าไนโตรกลีเซอรีนที่ไมเคิลซ่อนไว้มันถูกยึดไปแล้ว เขาเลยต้องไปเอาของปลอมมาแทน เกือบจะหัวระเบิดแล้วเชียวดีที่เฟอร์นันโดมาช่วยไว้ทัน ไม่นานหลังจากนั้นลินคอล์นกับคุณพ่อก็ตามมาสมทบได้ แต่คุณพ่ออยู่ได้ไม่นานนี่สิ เขาพลาดโดนมาโฮนยิงเข้าที่จุดสำคัญ คุณพ่อเสียชีวิตโดยทิ้งแผนการทั้งหมดไว้ และทุกอย่างมันอยู่ที่ซาร่า หลังจากนี้เป้าหมายของไมเคิลจะเปลี่ยนไปนิดหน่อย เขาจะไม่ไปที่ปานามาแล้ว เลือกที่จะล้างแค้นให้พ่อ แต่ทุกอย่างที่ว่ามานั่นมันไม่ง่ายหากมาโฮนยังอยู่ ตอนหน้าจะเป็นยังไงเจอกันครับ และถ้าชอบก็อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรา Netflix Theater สวัสดี